คลิปนี้จะสอนการดาวน์โหลดภาพจากข้างนอกมาใช้ในแอป Canva กันนะคะ เริ่มจากคุณเข้าไปในแอป Canva เลยนะคะ เมื่อถึงหน้านี้นะคะ ให้คุณเลื่อนขึ้นค่ะ จนพบคำว่า Facebook Post นะคะ แล้วเลือกดูทั้งหมดค่ะ หรือคุณจะคีย์คำสำคัญเข้าไปก็ได้นะคะ โค้ชคีย์คำว่า online course ค่ะ แล้วเขาจะมีมาให้เราเลือกนะคะ เมื่อถึงหน้านี้นะคะ คุณก็เลือกภาพที่คุณถูกใจเลยค่ะ โค้ชเลือกภาพนี้นะคะ แล้วติ๊กเข้าไปเลยค่ะ แล้วกดบวกอีกครั้งนะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ ให้คุณเลื่อนค้นหาคำว่าอัปโหลดค่ะ นี่แหละค่ะ ถึงหัวใจสำคัญแล้วนะคะ ให้คุณเข้าไปที่คำว่าอัปโหลดไฟล์ค่ะ แล้วดูนะคะว่าไฟล์ของคุณเก็บไว้ที่ไหน ของโค้ชเก็บไว้ที่แกลเลอรี่นะคะ โค้ชก็เลื่อนจนเจอภาพที่โค้ชถูกใจนะคะ แล้วโค้ชก็ติ๊กค่ะ จะเห็นว่าภาพเนี่ยเข้ามาอยู่ใน Canva แล้วนะคะ เมื่อคุณกดเลือกนะคะ ภาพก็จะเข้ามาในชิ้นงานของ Canva ค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยให้คุณลบภาพเดิมออกไปก่อนนะคะ โดยติ๊กเข้าไปที่ภาพนั้นค่ะ แล้วจะขึ้นภาพถังขยะนะคะ คุณกดที่ถังขยะได้เลยค่ะ ภาพนั้นก็จะหายไปนะคะ แล้วคุณก็นำภาพที่คุณดาวน์โหลดมาเข้าไปแทนที่นะคะ แล้วจัดโฟกัสของภาพให้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นแก้ไขตัวหนังสือนะคะ ตรงไหนที่คุณจะแก้ก็แก้เลยนะคะ ส่วนตรงไหนที่คุณจะทิ้งก็ลบลงถังขยะไปเลยค่ะ เมื่อคุณตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็ดาวน์โหลดออกไปได้เลยค่ะ แล้วเช็คดูนะคะว่าภาพเป็น พี เอ็น จี หรือไม่ หลังจากนั้นคุณก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ ภาพก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ เห็นไหมคะ ภาพที่คุณสร้างใหม่ก็จะสวยงามสำหรับโพสต์ได้แล้วค่ะ